คะ มีวิธีทำให้ใหญ่และยาวมาใหม่ เขาบอกว่าต้องนวดทุกวันแต่ไม่ทำให้เสร็จ มันเป็นวิธีการเพิ่มกล้ามเนื้อเหมือนการยกเวทเลยค่ะ
เอาอย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อตรงน้องของคุณเนี่ยนะมันเป็นกล้ามเนื้อเรียบนะในร่างกายเราเนาะมันมีกล้ามเนื้อเรียบกับกล้ามเนื้อลายกล้ามเนื้อลายก็คือเวลาเคยเห็นมันเป็นลายๆเราไปเห็นแบบกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อแขนอย่างเงี้ยเนาะแบบนั้นอ่ะมันสามารถที่จะแบบยกเวทแล้วมันใหญ่ขึ้นได้แต่ไอ้กล้ามเนื้อเรียบที่มันอยู่ในอวัยวะภายในหรือว่าตรงน้องชายคุณเนี่ยมันไม่ได้สามารถที่จะแบบยกเวทแล้วใหญ่ขึ้นได้เหมือนกล้ามเนื้อลายนะคะเพราะฉะนั้นหมอคิดว่าไอการที่นวดเนี่ยคงไม่ได้ทำให้ใหญ่ขึ้นเนาะแต่โอเคว่าเวลาที่คุณไปกระตุ้นมันอ่ะมันก็จะทำให้เลือดมันเข้าไปไอ้ที่มันเหี่ยวอยู่ตอนแรกเนาะมันก็จะขยายขนาดขึ้นค่ะเพราะว่ามันมีเลือดเข้าไปในตรงบริเวณนั้นไอ้กล้ามเนื้อตรงบริเวณนั้นน่ะมันเป็นเหมือนกล้ามเนื้อที่สามารถที่จะตั้งขึ้นได้เนาะมันก็เลยใหญ่ขึ้นถ้าคุณ49อ่ะตอนขยายมันก็เท่าเดิมแหละก็ไม่ได้สามารถที่จะใหญ่กว่านั้นนะถ้าคุณ54คุณก็54ก็คือเหมือนกับว่ามันก็ตามของเดิมของคุณนะคะแต่มันไม่น่าจะใหญ่ได้เนาะแต่ละคนมีหนึ่งอันก็หาคำถามมาได้เป็นพันเลยเนาะเก่งจริงๆเลยเป็นเรื่องน่าสนใจมากลองให้เขายกเวทดูใช่ไหมจะต้องใช้เวทขนาดไหนละเนี่ย
หมอจะพิสูจน์ <laughs> โอเคค่ะ
โอ๊ยปวดหัว